ท่านนายกคะขออนุญาตถามสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ
ผมได้ข่าวว่าที่มีรัฐมนตรีลาออกนะ
ค่ะ
ก็ท่านเคยพูดของท่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าท่านไม่เป็นรัฐมนตรีก็ได้ท่านก็จะเป็นสส ก็สามารถช่วยประชาชนได้นะครับ ก็ช่วยงานมาโดยตลอดนะ ก็เดี๋ยวก็คงเป็นเรื่องของพรรคของอะไรไปว่าไปหารือกันว่าจะทำไงนะครับแต่ยืนยันว่างานทุกงานไม่มีหยุดยั้งนะครับก็มีคนทำงานให้อยู่แล้วนะ
ท่านคะที่ท่านเคยบอกว่าจะไม่ปรับคณะรัฐมนตรีวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีการปรับเลยใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูฟังข่าวอีกข่าวแล้วกันนะ
ค่ะ ท่านคะขออีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ผมยังไม่ได้ปรับใครตอนนี้นะยังไม่ปรับใครท่านจะลาออกมันว่างใช่ไหม ผมยังไม่ปรับคนเข้า
ค่ะ
ฮะ
เขาลาออกหรือท่านนายกปลดเขาคะ
ก็เขาลาออกอ่ะ
ท่านคะแต่ในราชกิจ
ก่อนหน้านี้เขาได้มาปรึกษาท่านไหมครับก่อนที่จะลาออกไหมครับ
เอาละทำไงเขาก็ไม่อยู่แล้วล่ะมันจะมายังไงจะไปยังไงผมไม่ตอบอ่ะ
ท่านคะแต่ในราชกิจจาระบุว่าท่านได้กราบบังคมทูลว่าให้สมควรให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง
อ่ะ
อันนี้นี่ปกติจะ
ก็ของผมสั่งของผมไง
คือเขามาลาออกกับท่านนายกก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เขามาแจ้งท่านนายกไหมคะ
ไม่แจ้งใครที่เนี่ยเขาอยู่ที่ผม เหตุก็เหตุผลผมก็เหตุผลผมสิ เออ ผมไม่ได้อะไรเป็นเรื่องของผม
การทำงานที่ผ่านมาในฐานะรัฐมนตรีเป็นไงบ้างครับท่าน
ก็ไปก็ดูเอาแล้วกัน
มันเป็นผลพวงจากการอภิปรายหรือเปล่าคะที่มีการ โค่นล้มนายกในสภาอะไรอย่างนี้
ก็ทั้งหมดก็มาข่าวไปเธอนั่นแหละ โอเคนะขอบพระคุณนะ อะไรนะ อะไรนะ ปากบอกแล้วเป็นไงอ่ะ แหม เอาออกหมดเลยไหม
แนวทางของสามปจากนี้จะเปลี่ยนแปลงไหมคะแนวทางทางการเมืองของสามปจะเปลี่ยนไปไหมคะพอร้อยเอกธรรมนัสเปลี่ยนของทายาทสามปในทางการเมือง
แล้วไง
ก็ทำให้เกมทางการเมืองเปลี่ยนแปลงไหมคะในส่วนของท่านและสามป
มันมีเกมอะไรนักหนา
อย่างนี้จะเป็นการสั่งที่จะเป็นศัตรูไหมคะเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัส
เพื่อประชาชนเพื่อการหางาน ไม่เกี่ยวกับนายกไม่ยืนยันไม่นอนยันอะไรทั้งนั้นเรื่องนายก